มีเงินใช้เหลือเฟือด้วยศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยมีผลกับชีวิตของเราหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความสัมพันธ์ในครอบครัว ในวันนี้เราจะขอพูดถึงศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่จะช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยปี่เซียะดูดทรัพย์ ซึ่งตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยจะถือว่าปี่เซียะเป็นสัตว์ที่ช่วยในการดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภ อาหารของปี่เซียะก็คือเงินและทอง ซึ่งลักษณะภายนอกของปี่เซียะจะมีลักษณะที่ปากกว้างและไม่มีรูทวาร ซึ่งเป็นลักษณะฮวงจุ้ยที่ดี มีความหมายในเรื่องของการดูดเงิน ดูดทรัพย์เข้ามาแล้วไม่มีทางออก การวางปี่เซียะควรจะวางปี่เซียะคู่กัน อาจจะตั้งปี่เซียะไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือประตูทางเข้าบ้าน โดยหันปี่เซียะออกไปด้านนอก ปี่เซียะคู่จะต้องมีปี่เซียะทั้งตัวผู้และตัวเมีย วิธีการสังเกตนะคะว่าปี่เซียะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียให้ดูที่เท้าค่ะ ถ้าปี่เซียะมีเท้าข้างซ้ายยื่นออกมา แสดงว่าเป็นปี่เซียะตัวผู้ แต่ถ้าปี่เซียะมีขาข้างขวายื่นออกมา แสดงว่าเป็นปี่เซียะตัวเมีย เกือกม้านำโชค ตามหลักฮวงจุ้ยจะถือว่า ใครที่มีเกือกม้าไว้ครอบครอง จะช่วยดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภเข้ากระเป๋าสตางค์ แต่ถ้าจะให้ดีและเสริมความเป็นสิริมงคล ควรจะเป็นเกือกม้าที่ใช้แล้ว เกือกม้านอกจากจะมีความเชื่อในเรื่องของการดูดเงิน ดูดทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์แล้ว ยังมีความหมายในเรื่องของการขับไล่วิญญาณ การตั้งเกือกม้านะคะ ควรจะตั้งเกือกม้าขึ้น เป็นลักษณะเหมือนถุงเงิน และมีความหมายเชิงนัยยะว่าให้มีเงิน มีโชคลาภเข้ามาในถุงเงิน ถุงทองนั้น การใช้น้ำเต้าหู้วางบริเวณด้านซ้ายและด้านขวาของเทพที่เราบูชา จะช่วยดึงดูดเงิน ดึงดูดทรัพย์เข้ามา แต่มีเคล็ดลับนิดนึงนะคะ ควรจะเป็นน้ำเต้าไม้ ไม้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของเงิน สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ตามหลักฮวงจุ้ยก็จะให้เป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงขอนไม้ การใช้ธนบัตรขวัญถุง ก็จะนิยมให้ใช้ธนบัตรที่เป็นใบสีเขียว ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันอย่างสากล จะเห็นได้จากแบงก์ดอลลาร์สหรัฐก็จะใช้สีเขียว เป็นสีของแบงก์ดอลลาร์ ซึ่งแน่นอนค่ะ สีเขียวตามหลักฮวงจุ้ยจะหมายถึงความเจริญ ความงอกงาม และความอุดมสมบูรณ์ เรือสำเภาจีน ตามหลักฮวงจุ้ยจะถือว่า เรือสำเภาจีนจะช่วยในการดึงดูดเงิน ดึงดูดทรัพย์ ซึ่งในเรือก็จะมีทางเครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งแน่นอนค่ะก็จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ลักษณะการวางเรือสำเภาที่ถูกต้อง จะต้องหันหัวเรือไว้ด้านในบ้าน ซึ่งถ้าหันหัวเรือไปด้านนอกบ้าน ก็หมายถึงว่าความเจริญงอกงาม ความอุดมสมบูรณ์ ที่เราควรพึงมีพึงได้ ก็จะออกจากนอกบ้านเราไป แล้วก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆ ในการวางเหรียญไว้ในเรือสำเภา เราควรจะหาเหรียญที่เป็นเหรียญสีเงิน สีทอง หรือพลอยอัญมณี ใส่ในเรือเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล ซึ่งถ้าจะให้ดีควรจะเป็นเลข เหรียญ9เหรียญพลอย9สี ก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลของเรือสำเภาได้ดีค่ะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยก็จะช่วยในการดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภเข้าในกระเป๋าสตางค์ของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ด้วยขอนไม้หมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ เมื่อกระเป๋าสตางค์ของเราเปรียบเสมือนกล่องใส่ขุมทรัพย์ที่มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมขอนไม้ ก็จะช่วยในการดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ของเรา กระเป๋าสตางค์ที่มีซิปเก็บเรียบ หรือมีกระดุมปิด ซึ่งถ้าจะว่าความหมายของการดึงดูดเงินดักทรัพย์ได้ดี ก็จะเป็นลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่มีซิปเก็บเรียบแต่ถ้าเราหาไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ควรจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีกระดุมปิดค่ะ ก็ถือว่าพอที่จะช่วยได้อยู่นะคะ ลักษณะด้านในของกระเป๋าสตางค์ควรจะมีช่องใส่บัตรจำนวน 8 ช่อง ชาวจีนจะถือว่าเลข 8 เป็นเลขมงคล เป็นเลขการเงินที่จะช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์และการจัดวางด้านในของกระเป๋าสตางค์ให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยก็จะเป็นการ balance ของหยินและหยางในกระเป๋าสตางค์ได้ดีไม่ว่าจะเป็นการจัดวางช่องใส่ธนบัตรให้มีช่องแบ่งธนบัตรไม่ให้ธนบัตรอยู่รวมกัน มีช่องแยกใส่เหรียญต่างหาก แต่บางศาสตร์ฮวงจุ้ยก็จะแนะนำให้มีกระเป๋าสำหรับใส่เหรียญโดยเฉพาะนะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่าน ซึ่งจริงๆแล้วในความเป็นจริงของคนเรา เราก็ต้องการความคล่องตัว ก็อาจจะหากระเป๋าสตางค์ที่มีการจัดวางช่องใส่ธนบัตรและช่องใส่เหรียญต่างหากก็จะมีความสะดวกในการพกพา ช่องใส่บัตรตามหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ควรจะแยกเป็นฝั่งด้านนอกและด้านในเพื่อไม่ให้บัตรเดบิตและบัตรเครดิตอยู่รวมกัน ด้วยบัตรทั้งสองอย่างนี้มีพลังงานที่แตกต่างกัน จะทำให้การเงินมีการแปรปรวนได้ ค่ะนี่คือลักษณะพอสังเขปของฮวงจุ้ยในกระเป๋าสตางค์ที่จะช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะนี่คือวิธีการเรียกเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ด้วยศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย คลิปของเราจะนำเสนอในเรื่องของศาสตร์ตัวเลข ศาสตร์ญี่ปุ่น และศาสตร์ฮวงจุ้ยที่จะช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ของคุณ ให้คุณมีเงินในกระเป๋าสตางค์อย่างเหลือเฟือ ชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ